ใช่แล้วนะครับ
ยังมีอีกที่หนึ่งครับที่นอกจากนี้ก็ ทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ส่งทีมเขาเรียกว่าการแพทย์ฉุกเฉินลงไปช่วยอีกนะฮะอีกหน่วยหนึ่งคือจากกรมอนามัยนะฮะ
อืม
ก็จะ เข้าไปช่วยหลายอำเภอเลยครับของจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะครับ รวมทั้ง อีสานด้วยนะฮะขณะนี้ทางกรมอนามัยเนี่ยโดยท่านผู้ตรวจด้วยนะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงเขตหนึ่งก็บอกว่าได้ส่งทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจ
อืม
ทางด้านสุขภาพจิตเข้าไปช่วยที่แม่สายแล้วก็
ครับ
วัดพรหมวิหารนะซึ่งมีผู้ประสบภัย71คน
อันนี้ดินถล่ม
ในเบื้องต้นนี้ก็ตรวจแล้วพบว่าทั้ง20คนนี้ก็
อืม
บ้านเรือนเสียหายมากมายนะเตียงก็บ้านนอนเตียงก็นอนไม่ได้นะก็
อืม
จำเป็นที่จะต้อง เข้าไปดูแลทางด้านร่างกายและจิตใจก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนท่านปลัดด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็กรมอนามัยที่ส่ง พวกชุดวีคลีนคือชุดทำความสะอาดนะแล้วกำจัดเชื้อโรค600ชุดเข้าไปช่วย แล้วก็ส่ง
อืม
EM บอลรู้จักคุณบินรู้จัก EM บอลไหมครับ
EM บอลก็คือไอ้ที่เอาไปทำให้น้ำมันไม่เน่าถูกไหมที่เป็นก้อนๆ
ใช่ถูกต้อง
โยนลงไปเป็นก้อนจุลินทรีย์
ฮะ
ลงไปบำบัด ใช่ไหมฮะ
คือ ใช่
อืม
พอน้ำท่วมมันก็จะมีพืชผักผลไม้หญ้าและสัตว์เนี่ยตายนะ
ครับ
ก็เกิดน้ำเน่าเกิดขึ้นแบคทีเรียมากมายก็เราต้องเอา เชื้อแบคทีเรียดีๆลงไปกำจัด เป็นEM บอลเป็นปั้นเป็นก้อนๆนะเท่ากับลูกบอลเล็กๆลูกหนึ่งฮะแล้วก็โยนลงไปใหญ่กว่าลูกเทนนิสนิดหนึ่งโยนลงไป
อ่า ครับ
ก็น้ำก็จะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณกรมอนามัยนะครับ
ครับ ใช่แล้ว ซึ่งต้องบอกว่าทางหน่วยเนี่ยนะครับ EMERT หรือว่า MERT เนี่ยมีอยู่ทุกพื้นที่เลยใช่ไหมฮะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยท่านปลัดบอกว่าจะใช้ทีมเร่งด่วนก็คือจากพิษณุโลก ซึ่งน่าจะอยู่ใกล้สุดทางเหนือเนี่ยนะครับเป็นแม่ข่ายก่อน แล้วก็มีทีมของมินิเมิร์เนี่ยนะครับของเขตสุขภาพที่2เป็นลูกข่าย อันนี้คือช่วงแรก แล้วก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ อันนี้เขาจะจัดเป็นทีมเป็นทีมอย่างนี้เลยใช่ไหมครับคุณหมอ
คืออย่างนี้ฮะในการแก้ปัญหาภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สงครามเรื่องน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรือว่าเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่อง ระยะแบบมันกว้างอ่ะแล้วก็พื้นที่ที่ได้รับการจัดการมันเยอะ
อ่า
ทีมจังหวัดก็รับไม่ไหว
โอ
มันก็จะเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆเป็นแถวที่สองแนวที่สอง
้ ครับ
ทุกๆจังหวัดก็จะมีแนวแรกคือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะเป็นแนวแรก
แนวแรกก่อน
พอแนวแรกมันหมดแรงหรือว่ามันไม่ไหวแล้วแนวสองก็ต้องเอามาหนุนช่วยเขาก็จะมีการทำแผน ของแผนฉุกเฉินนี่นะของ ทั้งประเทศเลยนะแล้วก็จะมีแผนสองโดยไม่ต้องมีการสั่งการนะมันจะซ้อมแผนกันอยู่เรื่อยๆนะ
ฮะ
อย่างนี้อย่างเช่นถ้าเกิดสงครามชายแดนจังหวัดสุรินทร์เนี่ยแผนแรกคือจังหวัดสุรินทร์ก็จะเข้าไปช่วยก่อนไม่ไหวจังหวัดข้างเคียงบุรีรัมย์ศรีสะเกษก็จะระดมคนเข้ามาไม่ไหวก็ข้ามไปอีกเขตหนึ่งเขาจะมีแผน แถวหนึ่งแถวสองสลับไปสลับมาเพื่อช่วยเหลือกันเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่ ครบถ้วนสมบูรณ์และทันท่วงทีอันนี้เป็นแผนการที่ต้องขอบคุณแผนเหล่านี้ที่กระทรวงสาธารณสุขได้ทำมา
ครับ
ยาวนานกว่า10 ปีแล้วนะฮะก็ทำแล้วก็ช่วยชาวบ้านได้เยอะเลยครับ
อ๋อ ครับนะใช้ในภาวะฉุกเฉินได้ดีมากเลย
ไม่ต้องห่วงนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทรวงสาธารณสุขเขาเก่งเขาก็ทำมานานแล้วครับ
ได้ครับนี่นะก็ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ